เปิดลิสต์แขก วี ไอ พี ที่เข้าชมคาบาเร่โชว์ของลิซ่า Blackpink ซุปเปอร์สตาร์สาวลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าวง Blackpink กลายเป็นหัวข้อข่าวทั่วโลกกับการแสดงคาบาเร่โชว์ที่ Crazy Horse Paris ของเธอเมื่อคืนที่ผ่านมา มีการเปิดเผยว่าเพื่อนคนดังของเธอหลายคนเข้าร่วมงานนี้ โดยเฉพาะแฟนๆจะได้เห็นส่วน วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวง Blackpink อย่างจีซูและโรเซ่จากคำบอกเล่าของแฟนๆในงาน แถมยังได้เห็นเบื้องหลังที่จีซูและโรเซ่ได้ไปถ่ายภาพกับลิซ่าอีกด้วย ซึ่งนอกจากนี้ยังมีครอบครัวของอาโน นำโดยเฟเดริก อาโน เบอร์นาร์ด อาโน เฮเลน เมอร์ซิเอ อาโน และชองอาโน เหมือนเป็นการตอกย้ำกระแสความสัมพันธ์ของเฟเดริก อาโน กับลิซ่า ตามคำให้การของผู้เห็นเหตุการณ์เขาอยู่ในโซน วี ไอ พี พร้อมกับครอบครัวของเขา ต้าเหนิง นักแสดงนางแบบสาวชาวไทย โรซาเลีย นักร้อง นักแต่งเพลงชาวสเปน และเป็นหนึ่งในเพื่อนคนดังที่โด่งดังที่สุดของ Blackpink นางแบบสาวระดับ วี ไอ พี อีกมากมาย ออสติน บัตเลอร์ นักแสดงหนุ่มที่เคยร่วมงานกับลิซ่าที่ต่างประเทศ และเขายังเป็นแฟนหนุ่มของเพื่อนของลิซ่าอีกด้วย ทั้งนี้มีรายงานว่าจาก Crazy Horse Paris มีคนต้องการซื้อบัตรเข้าชมการแสดงของลิซ่ามากถึง ห้าหมื่น คน แต่ตอบสนองความต้องการได้เพียง สองพัน กว่าที่นั่งเท่านั้น นี่เขาเรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาอย่างมากจริงๆ ทั้งด้านบวกด้านลบ แต่ลิซ่าก็ก้าวผ่านได้เป็นอย่างดี และดูเหมือนครอบครัวของเฟเดริก อาโนจะชื่นชอบมากอีกด้วย
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า